สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้มาชมวิธีการผัดข้าวผัดแบบแซ่บๆกับจ๊ะเอ๋กันนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ ว่าแซ่บยังไงวิธีการทำครับไปเลย ตั้งกระทะ100 ปีนะครับ ประจำตระกูลเลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหมูนะครับ ใส่กากหมูลงไปด้วยนะครับข้าวผัดจะอร่อยมากเลย ครับน้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะใส่กระเทียมเจียวเลยครับ ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะครับ เราก็ผัดพอให้กระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่ข้าวลงไป กระเทียมเหลืองแล้วนะครับ ผมก่อนจะใส่ข้าวเราใส่ไข่ก่อนนะครับ ผมถ้ามีไข่นะครับ ใส่ไข่แล้วเราก็ทำการคนนะครับ ผมให้ไข่แตกนะครับ คนให้ไข่แตกนะครับ ผม <laughs> ข้าวอาจจะสั่นๆนะครับ ผมขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ใช้มือซ้ายถือกล้องครับ นี่แล้วเราก็จะใส่ ข้าวลงไป ใส่ข้าวตามด้วยมะเขือเทศครับ ปึ๊บปรุงรสเลยนะครับ ใส่รสดี ครับตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ผมภาพสั่นๆขอโทษนะครับ มือซ้ายถือกล้องครับผม หยดซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ ผม แล้วก็ทำการคนๆๆนะครับ ทำการคนเลยข้าวผัดของเราหอมมากเลยครับเราก็ใส่พริกซอยนะครับ เป็นพริกขี้หนูสดนะครับ สีเขียวสีแดงนะครับ ชอบเผ็ดมากใส่มากนะครับ ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะครับ สูตรนี้ไม่ใช้ผงชูรสนะครับ แต่ว่าอร่อยมากนะครับผม ตักเสิร์ฟเลยครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลยนะครับ มาครับท่านผู้ชมมาชิมกับจ๊ะเอ๋กันครับ สูตรนี้นะครับรับรองอร่อยมากเลยนะครับ ผมปรุงรสตามชอบเลยนะครับ แซ่บมากนะครับ สูตรนี้นะครับ ผมสำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะครับ ผม ชิมกันเลยครับ หอม หอมมาก อร่อยมาก สุดยอดเลยครับผม มีความ หอมนะครับ กระเทียมผัด ไข่นะครับ เผ็ดจากพริกขี้หนูนะครับ ผมรสกลมกล่อมมากเลยครับผมถ้าชอบมะนาวบีบนะครับ ใส่ได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋CHANNEL ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมท่านนะครับ สวัสดีครับจ๊ะเอ๋ขอตัวแซ่บก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันนะครับผม